โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคลิปแรก 3 คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดไปนะครับไปเริ่มกันที่เวลา 3 ทุ่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแมนยู 49 แต้มเกมล่าสุดเนี่ยในลีกบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลมาเละ0-7 นะครับโอ้โหเป็นเกมที่เละเทะจริงๆนะครับแล้วก็เพิ่งจะผ่านการเล่นยูโรปาลีกกับเบติสมาด้วยนะครับดูแล้วเทนฮากกลับมาเล่นในลีกต่อนะครับผู้เล่นตัวหลักๆอย่างกาเซมิโร่ดาวรุกบรูโน่เฟอร์นันเดสมาคัตแรดฟอร์ดนะครับวอลเวกฮอตพร้อมลงล่าตาข่ายเหมือนเดิมเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน 21 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเลสเตอร์มา 1-0 นะครับตัวหลักๆเจมส์วอร์ดพลาวมีซูเรมาน่านะครับทิโอวอลคอตข้างหน้าเป็นเชอดัมครับเกมแรกเจอกันแมนยูบุกชนะ 1-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมแมนยูเป็นต่อพอสมควรครับเอาง่ายๆแมนยูเป็นรองจุดเดียวนะครับก็กับการที่เล่นมาพักมาน้อยกว่าครับเพราะว่าเพิ่งเล่นยูโรปาลีกคืนวันพฤหัสครับแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันเองฤดูกาลนี้ย่ำแย่นะครับผมว่าช่วงหลังอาจจะดีขึ้นครับแต่ว่าการมาเยือนแบบนี้ผมว่าไม่ง่ายครับวัดใจแมนยูดีกว่าครับแมนยูประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลจะยิงขาดถึง2ลูกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อมาเวลา 3 ทุ่มเช่นเดียวกันครับฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอาร์เซนอลฟูแล่มภาพรวมฤดูกาลนี้ถือว่าทำได้ดีครับมาโกซินวามีผู้เล่นตัวหลักอย่างเดสเปเรราแฮร์รี่วิลสันกองหน้าก็เป็นอเล็กซานดรามิโตรวิชเหมือนเดิมเจอกับจ่าฝูงอาร์เซนอล 63 แต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านแซงชนะบอร์นมัธสุดมัน 3-2 นะครับแม้ว่าจะผ่านเกมยูโรปาลีกมาครับแต่ว่าอาร์เตต้ารู้ดีนะครับว่าต้องทำแต้มหนีซิตี้ออกไปอีกครับตัวหลักอย่างปาเตบุกโยซาก้ามาตินโอเดกาดกาเบรียลมาติเนลลี่รวมไปถึงเรนโดทอสซานะครับก็น่าจะยังลงล่าตาข่ายเกมแรกเจอกันอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ 2-1 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อแน่ครับสถานการณ์อาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าจุดเดียวที่เป็นรองคือพักน้อยกว่านะครับแต่ว่าภาพรวมฤดูกาลนี้มาดีจริงๆครับเล่นดีทั้งเหย้าและเยือนแม้ว่าฟูลแลมจะดูแข็งแกร่งแต่ว่าเกมแบบนี้ผมว่าอาร์เซนอลผ่านได้ครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์อาร์เซนอลนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 3 ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าเวสต์แฮม 23 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ไบรตันมาเละ 0-4 นะครับเดวิดมอยมีผู้เล่นตัวหลักอย่างดีแคนไรท์ลูคัสปาเกต้าจารอดโบเว่นมิคิวอันโตนิโอเหมือนเดิมในขณะที่วิลล่าครับ 34 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะคริสตัลพาเลซมา 1-0 นะครับอูไนเอเมรี่กลับมาทำทีมได้อย่างมั่นใจอีกครั้งครับตัวหลักๆดักกลาสลุยเลออนไบลี่เอมี่บูเอนเดียนะครับข้างหน้าเป็นออลลี่วัตกินส์เกมแรกเจอกันเวสต์แฮมบุกชนะ 1-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เวสต์แฮมเป็นต่อเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอย่าลืมเวสต์แฮมเป็นรองตรงที่ว่าเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาพักน้อยกว่าส่วนวิลล่าพักมาเต็มๆนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังดีด้วยครับชนะมา 2 นัดติดต่อกันในลีกวัดใจวิลล่าครับของอูไนเอเมรี่ครับผมว่ามีดีจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 ทีมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย